ตำบักหุ่งทอดลูกชิ้น ผักไท ผักกันจอง อืม นัว อืม ยอดผักไท ตำใส่บักกอก อืม อืม ลูกชิ้นเนื้อ อื้อหือ นัวมาก ตุยผักกันจอง ตุยขึ้นมาไปเนี่ย อื้อหือ ยอดผักไทร หรือยอดมะระ ขี้นก อืม อืม อื้อหือ